สวัสดีค่ะพบกับช่อง KHWANKHAO ELECTRIC กันอีกแล้ววันนี้ เราก็จะมากินผงลักกี้มีนะคะ ที่เราสัญญากับทุกคนไว้ว่าถ้าถึง 220 น้องสาลาย
เอา
กระดุกกระดิก
ค่ะ
ป้าตกใจเลยนึกว่าตัวอะไร
โอเคค่ะไอ้ไอ้ไอ้โอ้โหตัวใหญ่มากอื
ปิด
ม
ปิด ปิด เนี่ยตัวผู้จะอย่างเงี้ยลูกชอบปิด ยกขาปิด
ไอ้ที่มันแดงๆนมฟันคืออะไรอะคะ
เหงือกเหงือกบวม
อืม
นะคะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในครัวกันเลยครับ
ไม่เห็นพาน้องหมาออกมาเดินเล่นเลย
ออกมาแล้วค่ะ แต่ออกมาตั้งแต่ตอนสี่โมงแล้วค่ะ แล้วเราก็ต้องเตรียมช้อนนะคะ ทุกคนคือตากล้องไม่ตั้งใจถ่ายจริงอะโอเค มาถึงรักที่มีเลยนะน่ะ
ไม่อยากกินอะ
หึผงลักกี้มีนะ <laughs> เดี๋ยวป้อน เราสักประมาณนี้ก่อน
หืมไม่เอากินมาแล้ว ไม่ต้องเอาช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งทุกคนเขาผิดคำสัญญา
โอเคหนึ่งช้อนนะ
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งอันนี้มันนิดนึงของช้อน เอาอีกมาเดี๋ยวตากล้องทำให้
โอ้พี่เอิญถ้าพี่เอิญกินพี่เอิญจะรู้สึก
ถือ ถือห้ามหันมาหาฉัน
ถ้าพี่เอิญกินพี่เอิญจะรู้สึก
ฉันกินประจำอะแค่นี้พอสงสารเด็กนะคะ
เหรอ
ไม่เอา สงสารน้องก็ต้องให้
พี่เอิญพอ
อืม
อืม คือเราจะกินทีละนิด ก็พอ
จนหมดซอง เขาแบบชิมก่อนถ่ายอะทุกคนโอ้ยเขาไปแล้ว เขาแอบเททุกคน เห็นไหม
ขอเทนิดนึง
นิดนึงมากเลยทุกคน
ชิม เผ็ดมาก
เอาต่อไป
กินลองกินทั้งคำ ก็คือ จะจบคลิปแล้วนะมันเผ็ดมาก
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe HKWANKHAO ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ บ๊ายบาย.